ตัดสินใจแล้วจะเลือกเรียนมอเอกชน จะเลือกเรียนที่ไหนดีนะ
ค้นหาตัวเองเจอแล้ว แต่กำลังค้นหามอดีๆอยู่
หลักสูตรต้องทันสมัยนะนำเทรนโลกไปเลย
นี่เรียนวิชาปังๆตลอด สี่ ปีเลยปะ
ตอบโจทย์ตลาดงานในอนาคตแน่นะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูที่ ดี พี ยู Open House
ห้าวิทยาลัยหกคณะ
จัดเต็มทุกหลักสูตร
ดีไซน์อนาคตด้วยตัวเอง
รับสิทธิพิเศษสุดว้าว อยากให้น้องๆมาดูกัน
เด็กหกหกห้ามพลาด
ความสนุกกำลังรออยู่
ปล่อยจอยปล่อยใจ
ไม่ดูไม่ได้แล้วปะ
งั้นก็มาดูเลย DPU Open House Online ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ พบกับรุ่นพี่ตัวตึง มารีวิวการเรียนให้ฟังแบบเรียวๆ สมัครและมอบตัวภายในงาน รับทุนการศึกษา หมื่นห้าพัน บาท และ iPad Gen สิบ รุ่นใหม่ล่าสุด ฟรี แล้วมาเจอกัน ห้าโมงเย็นทาง Facebook Live มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต DPU